นี่ จะตื่นได้หรือยังฮะ
ก็คนมันง่วงอ่ะก็รู้อยู่ว่าคนมันง่วง
มานี่เลยมานี่เลยแกมานี่เลยนี่มานี่มานี่
โอ๊ ย อีนี่ น้องบ้า
ทำไม
ดึงหงดึงหูน่าเกลียดไหมเนี่ย
อ่ะแล้วทำไมดึงหูมันน่าเกลียดตรงไหน
นี่มึงเรียกพี่มามีธุระอะไรมึงก็รู้อยู่ว่าพี่นอนอยู่
ยังไม่หยุดอือหือ
แรง แรงนะเนี่ย
แค่นี้มันยังน้อยไปนี่แกอย่ามาพูดนะ
ถามจริงๆ ข้าเนี่ยเป็นพี่เองหรือเปล่าเนี่ยหายตีเป็นลูกเลย
หรือว่าแกจะเป็นลูกฉัน
อ้าว
นี่
อย่าพูดอย่างนี้นะ
ทำไม
ถ้าคิดว่าพี่เป็นลูกอ่ะขอกินนมมั่งสิ
ทะลึ่ง
ถ้าเรื่องอะไรมัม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 
น่ารักตายแล้วเดี๋ยวเถอะนี่ก่อนพ่อแม่ตายเนี่ยพ่อแม่สั่งไว้ว่ายังไงฮะให้แกเนี่ยดูแลฉันให้ดีๆแกเคยดูแลฉันไหมวันๆเนี่ยเอาแต่กินกับนอนฉันเนี่ยคอยจะดูแลแกวันๆเนี่ยฉันออกไปขายขนมจีนร้อนก็ร้อนฉันเป็นผู้หญิงแกเคยสนใจบ้างไหมแกก็ไม่เคยสนใจ
พอบ้างเถอะดีเอ้ยดี น้องนะอย่าคิดว่าตัวเองเป็นแม่เลย จะไปขายของก็ไป
แล้วใครบอกว่าวันนี้ฉันจะไปขาย
เอ้าก็ทุกวันเองไปขายนี่
วันนี้ฉันไม่ไปฉันจะให้แกไป
ฮะ จะให้พี่ไปขาย
เออ
ดีเอ้ยพี่เป็นผู้ชายแล้วจะไปเดินขายขนมจีนคิดบ้างไหมพี่เป็นผู้ชายอย่างเงี้ยอกสามศอกจะไปเดินขายขนมจุกอกอาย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 มากอ่ะ
แกนี่ดัดจริตยิ่งกว่าผู้หญิงอีกนะเนี่ย
ก็พี่เป็นผู้ชายอ่ะ
ถามหน่อยสิ แกนี่จะมีพี่สะใภ้หรือพี่เขยให้ฉัน
น่าเกลียดนะเนี่ยดีดูถูกพี่เกินไป ก็รู้ว่าพี่เป็นผู้ชายอ่ะ
ไม่ต้ องพูดมากวันนี้ไปขายของนี่เดี๋ยวฉันสอน
ขายไม่เป็นน่ะ
ฉันเตรียมไว้แล้วเนี่ย
เฮ้ย
ขนมจีนเนี่ย มันมีวิธีขายนะพี่จะไปร้องขนมจีนอะไรเงี้ยเฉยๆเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
มันต้องมีเสน่ห์ปลายจวักอีกแล้วพี่เป็นผู้ชายแล้วพี่จะไป
ดูตัวอย่างเนี่ย
เรื่องมาก
นี่ถืออย่างนี้นะ แล้วก็พอยเท้านิดนึง พอยเท้าเป็นไหมเนี่ยพอยเท้า
แล้วพี่เป็นผู้ชายแล้วพี่จะไปทำอย่างนั้นน่ะ อึดอัดมากเลยต้องฝืนมากเลย
แกก็ต้องฝึกสิอะไรที่ไม่เป็นนั้นต้องทำนี่ถืออย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็พอยเท้าท่าเซ็กซี่นิดนึงยั่วๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทำเป็นไหม
อ๋อ ทำให้ดูก่อน
นี่นะทำงี้นะแล้วก็หนมจีนแม่เอ๋ย ร้อนๆจ้า หนมจีนแม่วันลา น้ำยาพระอภัย ถั่วงอกเสาวคน พริกป่นหัตถชัยใครจะซื้อก็รีบมาประเดี๋ยวแม่ค้าเขาจะไปหนมจีนแม่เอ๋ ย ร้อนๆจ้า
โอ้โหดี
อ่ะทำ
กว่าจะเดินถึงตลาดเนี่ย
ทำไม
เอวพี่ไม่ขาดเลยเหรอร่อนถึงขนาดเนี้ย
เนี่ยฉันขายดีก็เพราะไอ้ตรงนี้แหละ
พี่ต้องฝืนเยอะเลยนะเนี่ย
นิดนึงนิดนึง
เพราะท่าไงอ่ะ
พอย เซ็กซี่
ทำไมอ่ะ
เซ็กซี่มากเนาะ
ก็ทำตามเองอ่ะพี่ฝืนสุดๆแล้วนะ
เออนั่นแหละ
พี่อายเขามากเลยพี่ไม่เคยทำตัวอย่างนี้เลยอ่ะ
ทำเหมือนตัวจริงเลย
สุดจะทนนะดีสุดจะทน
ไม่ต้องพูดมากทำเลย ทำนี้ จะทำอะไรอ่ะ
ก็ยิ้มไงจะขายของก็ต้องยิ้มให้ลูกค้า
ทำอย่างก็คนปวดท้อง อ่ะทำ
ขนมจีนแม่เอ๋ยละร้อนจับ
หนักกว่าฉันอีก
ขนมจีนแม่วันตาโอน้ำยาพระอภัย ถั่วงอก
ถั่วงอก
ฮะ
ถั่วงอกมีที่ไหนถั่วงอกอ่ะ
เอางี้ดีกว่าไม่มาต้องมาลงมาร้องอะไรเสียเวลาอย่าไปถึงตลาดเดี๋ยวพี่ขายเอง
นี่แล้วฟังฉันนะ
เออ
ขนมจีนอันเนี้ยฉันลงทุนไป150 บาทแกต้องได้กำไรมาทั้งหมดเนี่ย1,500ถ้าแกทำไม่ได้กลับมาหัวแตก
โอ้ โอ้โหดีเอ้ย ใช้ถึงขนาดนี้เลยน่ารำคาญเบื่อจริงๆเฮ้ย เซ็ง
หลังจากรัตนาวดีพระมเหสีองค์นพดล ได้ถูกจำขังคุกตลอดชีวิต ในกำเนิดรัชทายาท เป็นราชโอรสขึ้นมา นั่นก็หมายความว่ายามใดข้าพเจ้าขุนเดช ได้คิดปฏิวัติชิงวังเป็นองค์ประมุข จะดูเย็นเป็นสุขได้อย่างไรถ้ามีไอ้เด็กคนนี้ เพราะฉะนั้น มีอยู่วิธีเดียว กูต้องกำจัด รัชทายาทของนพดล เสียแต่ตอนนี้ เพื่อความยิ่งใหญ่ของกู
เฮ้ย ไอ้บัดซบ
ไอ้หลวงแดน
ไอ้ใจดำอำมหิตคนอย่างมึงนะไอ้ขุนเดชมันแล้วสุดๆซะจริงๆนี่องค์ราชโอรส ยังเป็นเด็กทารก ไม่รู้อีโนอีเนมึงยังคิดจะฆ่าได้ มึงอยู่ไปก็หนักแผ่นดินถ้ามึงจะฆ่าราชโอรสผ่านศพกุ้ยแดนไปก่อน
ถ้ามีฝีมือก็เข้ามา
เอาสิวะ
ขนมจีนจ้าขนมจีนแล้วช่วยซื้อหน่อยแล้วจะได้หมดโอ๊ยโอ๊ยไป โอ๊ย โอ๊ยหมดพัง เฮ้ยดีเอาตายแน่เลย มึง ที่อื่นก็ไม่วิ่งกัน มา จ่ายมาซะค่าเสียหายต้องชดใช้
ทำไมครับ
เพราะนายวิ่งมาชนขนมจีนฉันหกระเนระนาดหมด
นี่ พี่ว่าไงนะผมวิ่งมาไหนนะ
เอ็งอะวิ่งมาชนขนมจีนฉัน
ผมวิ่ง
วิ่งมาชน
ชนที่ไหนนี่สุพรรณครับ
แม่ มุกเยอะเนาะ ชักเริ่มเครียดนะไม่คลายเครียดซะแล้ว
อย่าเครียดสิครับมันต้องเอาล่าเริงด้วย
จ่ายมา
จ่ายอะไรครับ
ค่าเสียหาย
ค่าเสียหาย
เพราะนายวิ่งมาชนไงวิ่งมาชนขนมจีนฉันหก
พี่
ต้องชดใช้
เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
เข้าใจอะไรผิดนะ
นี่เอางี้ดีกว่าพี่ฟังไว้ให้ดีนะถ้าผมไม่ถูกไล่ขับมาผมคงวิ่งไม่วิ่งมาชนพี่หรอก นะเพราะสุดสวย
แล้วยังไง
เอางี้แล้วกัน ต้องไปเอาเงินกับไอ้คนที่วิ่งไล่ขับถ้ามันไม่ไล่ขับผมก็มาชนพี่ไงคนผิดอยู่นู่นไม่ใช่ผม
โอ้ย
เดี๋ยวโกรธนะ
ขอโทษขอโทษ พี่เข้าใจผิดนะโกรธพี่ไหมเนี่ยอย่าโกรธนะ
บ้า ยังไม่โกรธ
เคืองป่ะ
ไม่เคือง
จะได้สบายใจคิดตังคนผิด
ทางนู้นครับ
มาไอหูตึง
เฮ้ย
ได้ยินซะด้วยแม่เขาพูดตั้งนานไม่ได้ยินไปแล้วตอนนี้ได้ยิน จ่ายค่าเสียหายมาและชดใช้มาเพราะนายเป็นคนวิ่งขับไอชุดเขียวมา จ่ายค่าเสียหายมาเดี๋ยวนี้
จะบ้าหรือเปล่า
ใครบ้า
มึงอะ
อย่ามาพูดอย่างนี้ถ้าคนบ้าเล่นลิเกกันไม่ได้หรอก จ่ายมาเพราะแกเป็นคนวิ่งขับ
กูไม่ใช่คนผิด คนผิดคือคนที่ชนมึงกูว่าคนวิ่งตามมึงคิดดูสิมันวิ่งไปที่อื่นอ่ะมันก็ไม่ชนมึงแล้ว
ใช่ ถ้าหากว่ามันวิ่งไปที่อื่นมันคงไม่ชนฉัน ไว้ขอโทษนะอย่าโกรธนะเข้าใจผิดอีกแล้ววันนี้ สมองเป็นไงก็ไม่รู้เครียด
เว้ยเดี๋ยวก็แดกซะเลย
ขอโท ษ มา
อะไรอีกล่ะ
ไอ้หน้าบานเป็นจานแบจานเชิงเนี่ยจ่ายมาซะ
ไม่ต้องมาว่าฉัน
ที่อื่นก็มีที่เยอะแยะถมไปมันขับมึงมาก็จริงมึงก็วิ่งไปที่อื่นสิ
เอ้า
แล้วอย่าบอกนะ
ก็ผมก็ต้องวิ่งมาที่นี่สิ
อย่าพูดนะว่าที่นี่
ผมจะวิ่งไปที่อื่นได้ไงล่ะ
อย่าพูดว่าเขาจ้าง
ก็ซอรถเขาจ้างผมมาสุพรรณจะให้ผมไปที่อื่นยังไงล่ะ
เหมือนบังคับเขามาสิ เขาเต็มใจหาเปล่า
บังคับที่ไหน เขาเต็มใจ
จ่ายมา
หน้าไม่บานอย่างเดียวจมูกแกก็บานด้วยอย่ามาว่าคนอื่นเขาเอางี้
ไม่เกี่ยว
พี่ไม่ต้องคุยเลยเรื่องเงินน่ะเล็กๆน้อยๆนี่ผมไม่ใช่คนธรรมดา
อ้าว
ไม่ใช่คนเลวๆเกลๆเหมือนลูกยิมันแก้ว ผมชื่อว่าเสี่ยนัท
เสียนัด
เรื่องเงิน <laughs> ไม่มีซะละ
แล้วจะพูดทำไม
ไม่มีใครรวยเท่าเอางี้แล้วกันเสี่ยนัท
อ๋อ
บอกเลยนะไม่ใช่คนธรรมดานะเงินทองมากมายนี่ข้างนี้นี่แบงค์เนี่ยป้าบป้าบป้าบนี่ข้างนี้เหรียญนี่กลาวกลาวกลาวข้างหลังแอบไว้อีกมีแบงค์อีกเกลือเกลือ
โอ้โหทั้งเค็มทั้งเหนียว
เอางี้เสี่ยนัท เป็นเจ้าของฟาร์มกุ้งเป็นเจ้าของฟาร์มไก่เป็นเจ้าของฟาร์มหมึกเป็นเจ้าของฟาร์มระยำมีสิ
โอ๊ยมีเหรอ
อยากเลี้ยงไหมไอ้ฟาร์มเนี้ย
ไม่ต้องการอะ
ไม่ต้องเลี้ยงแล้วแกเป็นแล้วล่ะ
สรุปแล้วยังไง
เอางี้แล้วกันเสี่ยนัทจ้างแก505 นิ้ว
505 นิ้ว
แต่มีข้อแม้
ว่า
ต้องเอามีดอันเนี้ยไปฟันหัวไอ้คนนู้นแล้วมารับเงินจากเสี่ยนัท505 นิ้วค่าน้ำแข็งเปล่าค่าข้าวตั้งหาก
จริงอะ
เรื่องเงินเสี่ยนัท
<laughs> ไม่มีสละ
<laughs> ไม่มีเสียละ
แล้วจะพูดทำไม
เชิญ
เสร็จแล้วมึง โอ้ยโอ้ย
จะทำอะไร
ขอฟันหน้าสักทีเถอะอยู่เฉยๆอย่ากระดุกกระดิกไปไหนเพราะว่าเสี่ยนัทเขาจ้างฉันมา505
เอ้า
นิ้วให้ฟันหน้าแก
ใครนะจ้างมึงอะ
เสี่ยนัทจ้างมา
เสียนัดหยุด
เอา
เสียแล้วมึงโดนหลอกแล้วเสียนัดที่ไหนแล้วน้ำไฟบ้านมันจะโดนตัดยังไม่ไปจ่ายเลย
อย่ามานอกเรื่อง
เอ้า
จะให้ปันโดยดีไหม
มันบอก
505 นิ้วนี่ค่าน้ำแข็งเปล่านะ
กูถามจริงมันจ้างเท่าไหร่
505 นิ้ว
กูรวยกว่ามันอีก
แกเป็นใครรวยแค่ไหน
เจ้าของทาส
โอ้ย ชาติอะไรอะ
ดุน ฮะ
ชาติอะไร
ทาสทั่ว
โอ้โห น่าภูมิใจน่าสรรเสริญวงตระกูลมึงเนาะไอชาติชั่ว
มากกว่าฟาร์มแล้วอีก
สารเลวขอปัด
หยุด มันจ้างมึงเท่าไหร่
เอา 505 นิ้ว
กูเจ้าของทาสจ้างมึง1,000
อุ้ย เอานิ้วอื่นก็ได้
กูถนัดเนี่ย
อย่ากัดขาดเลย
เอาเปล่า
ให้ 1,000
ไปฟันหัวมันต่อ
1,001 นิ้ว ไอ้นู่น505 นิ้ว อุ้ยเอา505 นิ้วดีกว่าได้กำไรตั้ง4 นิ้ว ฉลาดมาก พูดดีๆด่าแม่กูได้
อ่ะ
ด่าแม่กูได้ ตายเถิดมึงไอ้สารเลวไอ้บรรลัยไส้ไอ้ตับแตก
มึงพูดเอาฮะไม่ต้องร้องฮะไอ้น้องตาย
ไอ้ สมองไม่ดีไอ้หูตึง เว้ยยังเหลืออีกกันเนี่ย แม่น่าปลื้มใจเนาะอายเด็กจังเลยกู โอ้
ทั้งคู่เลยนะ บ้ากันหรือเปล่าจะฆ่ากันก็ฆ่าสักที
มา โอ้ ไอ้ลิเกบ้า ไอ้น่าเกลียด
ทำไม
ฉวยโอกาสไม่มีโอกาสได้ต่อยได้เตะและถีบอย่างเดียวเลยมึงตายซะเถอะ
สวยกันน่ะ มึงจะเกิดสั้นยังไง
ตาย
บ้าไอ้คนบ้าไอ้500
เก่งซะด้วย รูปร่างไม่น่าเก่งเลย
มา ไหนๆก็ช่วยละ จ่ายมาเสียนัด505 นิ้วค่าน้ำแข็งเปล่าค่าข้าวต่างหาก
ฮะ
จ่ายมา
ฮะ
500 505 นิ้ว สาธุลิเกเลิกแล้วอย่าให้มันหายเลย
โอ้ยล้อเล่นนะล้อเล่น
ไม่ต้องมาล้อเล่นจ่ายมาเสียนัด
แหมพี่ก็ผมล้อเล่นแค่นี้ก็บอกแล้วไงเรื่องเงินเสียนัด <laughs> ไม่มีซะละ
ไม่มีสละ สรุปมีหรือไม่มีบอกมาเลยดีกว่า
พี่ใจเย็นๆสิ
เนี่ยอย่ามาเรียกฉันพี่
ทำหน้าดุเป็นสิงโตเฝ้าโบสถ์ไปได้
ปากดี
พี่ครับตอนนี้ไอ้เรื่องเงินเสียนัดยังไม่มีจริงๆเพราะว่าหลงทางมามีลูกมาด้วยเอางี้ดีกว่าอยากรู้ว่าพี่อยู่ที่บ้านทำขนมจีนอยู่ใครครับ
อยู่กับน้องสาว
ผมไปอยู่ด้วยคนได้มา
ไม่ได้
ขอบคุณมากที่รับไว้
อ้าว
เอ่ยรับไว้ใจทั้งดี
ใครรับมันไว้วะน่ะ โอ๊ยไอ้หน้าด้าน
ไม่มีสตังค์แล้วยังปราณี
โอ้โห โอ๊ย
พาผมหนีไป
โอ๊ย น่ารำคาญ
ป่านนี้ละทำไมพี่ชอนมันไม่กลับมาสักทีนะ
แล้ว
ไม่รู้มันจะขายได้หรือเปล่าของเนี่ย
ไม่ให้มาก็เสือกตามมารออย่างนี้ก่อน
ถึงหรือยังบ้านถึงแล้วใช่ไหม
ถึงแล้ว
เร็วๆนะ หิว
ไม่ให้มาก็ตามมา
คิดผิดหรือเปล่าวะ
ดีโท
โอ๊ย พี่ชอนแสดงว่าแกขายดีใช่ไหมอ้าว แกเป็นอะไรเนี่ยฮะ พี่ชอน แกไปขายของอะแกไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนมาหรือเปล่าอะ
ไม่อะ
จริงเหรอ ทำไมหน้าแกดำขนาดนั้นน่ะ
ช่วงนี้อยู่ในช่วงกำลังช่วงหลงอยู่
หลงผู้ชายเหรอ
บ้า เกิดเรื่องใหญ่แล้วดีเอ้ย
ทำไม แกขายของดีใช่ไหมแกถึงหัวเราะมาขนาดเนี้ย
หัวเราะที่ไหนพี่เบสพี่ร้องไห้มา
อ้าว
แต่มันดูไม่ออกหรอกหน้าพี่มันหวานเอง
หวานมากเลย
ดี
แล้วแกร้องไห้ทำไมเนี่ย
ขนมจีนเองอะขายเทน้ำเทถนนเลย
เทน้ำเทท่า
นั่นแหละ ขนมจีนไม่อ้อยโครมหัวรวมไปเลย
ขายดีคนรวมกันเลยใช่ไหม
หมา แย่งกันกินเกลี้ยง
ทำไม
ดีเอ้ยเกิดเรื่องอะสิ
หมายความว่าไง
ตอนที่พี่ไปขายขนมจีนน่ะ มีผู้ชายสองคนไอ้ชุดสีเขียวไอ้ชุดสีขาวมันวิ่งขับกันมาแต่ไอ้สีเขียวน่ะวิ่งมาชนขนมจีนหกด้วยความโมโหของพี่พี่ไปเรียกค่าเสียหายของมัน
เหรอ
มันบอกว่ามันเป็นเสียมันชื่อว่าเสียอ๋อมันชื่อว่าเสียนัด
เป็นเสีย เสียนัด
มันบอกว่ามันเป็นเจ้าของฟาร์มกุ้งเป็นเจ้าของฟาร์มไก่เป็นเจ้าของฟาร์มหมูเป็นเจ้าของความระยำ
หู มันเป็นยังไงไว้ความระยำ
พูดถึงเงินนะ
ทำไม
<laughs> ไม่มีสละ มันไม่รู้มันรวยยังไงของมันมันจ้างพี่อะให้ช่วยเหลือมันเพราะไอ้ผู้ชายคนนั้นขับปันมันมา
แสดง
มันจ้างพี่เลย
จ้างเท่าไหร่
505 นิ้ว
505 นิ้ว
ค่าน้ำแข็งเปล่านะค่าข้าวต่างหากพี่ก็วิ่งดิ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 งจะไปปั่นหน้าไอ้ชุดสีขาวแต่ไอ้ชุดสีขาวเนี่ยมันพูดยังไงรู้ไหม
โอ้โห พูดว่าอะไร
ไอ้เสียนัดจ้างมาเท่าไหร่505 นิ้ว
แล้วไง
ไอ้ผู้ชายเสื้อขาวมันก็เลยจ้างพี่อีกทีหนึ่งให้ไปฟันหน้าไอ้เสียนัดมันจ้างพี่ 1,001 นิ้ว
1,001 นิ้วแสดงว่าแกเลือก1 นิ้วใช่ไหม
บ้า
อ่ะ
พี่ก็เลือก505 นิ้วสิ
แล้วทำไมแกไม่เลือก1,001 นิ้ว
โอ้ยดีโอ้ยเอ็งเป็นผู้หญิงเอ็งก็ต้องเลือก1 นิ้วสิเพราะพี่เป็นผู้ชายพี่ต้องเลือก505 นิ้วสิ ใช้1 นิ้วจึงเคยตัว นี่
เกี่ยวกันไหมเนี่ย
ดีเอ้ยตอนเนี้ยเสียนัดน่ะมันถามพี่
ถามว่าอะไร
ว่าพี่อยู่กับใครพี่ก็บอกอยู่กับน้องสาวบอก
แล้ว
ขอผมไปด้วยได้ไหมครับพี่บอกไปไม่ได้ขอบคุณมากที่พาไว้อะไรมันมาตามมานี่แล้ว มันมาด้วย
มันได้จ่ายค่าเสียหายไหม
ไม่ให้
505 นิ้วยังไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ยังกล้ามาบ้านฉันอีกเหรอ
เป็นความจริง
รู้จักอีดีน้อยไปซะแล้ว
ไอ้ดีมึงเอามีดไปทำไมไง
ฉันจะไปฟันอีเสียนัดนะสิ
ดีเอ้ยเอ็งเป็นผู้หญิงอะเอ็งไม่มีโอกาสได้ฟันมันหรอก
ทำไม
พี่กลัวเหลือเกินกลัวว่ามันจะแทงมึงก่อนเลยสิ และสภาพอย่างเอ็งนะพี่พูดก็พูดเถอะนะแล้วเป็นผู้หญิงตัวแค่นี้
ทำไม
ถ้าโดนมันแทงเข้าไปเอ็งจะอยู่ในสภาพแบบนี้ เอ็งจะไปไหนไม่รอดเลยจะอยู่กับที่เลยอะ ระวังด้วยนะ
ทำไม
ด้วยความห่วงใยจากพี่
มันมีดาบมาด้วยเหรอ เฮ้ยฉันไม่กลัวหรอก
อย่าพลาด
ฉันเก่งสักอย่างอยู่ข้างนอกใช่ไหม
มันอยู่ข้างนอกดีระวังนะดี จะไปไหนไม่รอดนะดี
นี่ใช่ไหมเสียนัด อย่าอยู่เลย
ไอ้ดีโอ๊ย ดี
มองเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง
ดีดี ดี
หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น
มอ ง เธอลาเธอเล่าฉันจึงได้มอ
จริงเหรอจ๊ะ
ง ถ้าเธอไม่ขาวฉันจะไม่มองถ้าเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้
ดัดจริต
ตาเต้น
ถีบให้กระเด็น ลูกคุงลูกคอมาเพียบเลยเนาะ
โอ๊ย ทำไมล่ะหูฉันจะเล่นเสียงบ้างเนี่ย
จะเล่นอะไรนักหนา
อะไรเต้น
พอโดนผู้ชายจูบเข้าไปหน่อยเดียว <laughs> มาแล้วลิกละลี ไหนว่าจะไปฟันเขาไง ร้องอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
แล้วร้องไงถึงจะรู้เรื่องอ่ะ
มองเธอรอเธอเล่าฉันจึงได้มอ
น่ารักมากเนาะ
ง
ร้องอะไรเนี่ย
หากเธอไม่รอฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้
ทำไมไม่ร้องออกมา
ออกไม่ได้
ทำไม
มันคาอยู่ในปาก เขาก็ได้ไม่ต้องไปดูดออกไงที่ดูดเองโอ้โห
อะไรเต้น
เอาออกมาให้หมดเลย
ออกมาได้ไงมาหลายอันโอ้โห
หยุดแล้ว
เฮ้ย นี่จะลึง
ถนัดจริงนะไอ้เรื่องแบบที่อยู่ในปากเนี่ย
นี่จัดการเลยเนี่ยนี่แหละเสียนัดเนี่ย
ผมเป็นเสียนัดครับพูดถึงเงิน <laughs> ไม่มีเสียละ
ไม่มีสละ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรอุ๊ย
นั่นไม่เป็นไร
แต่ตอนนี้ไม่มีจริงๆครับยังจนอยู่
ไม่มีหรอไม่เป็นไรชื่อดีค่ะชื่อดีเขามีนามสกุลด้วยนะ
คุณชื่ออะไรครับ ชื่อดีนามสกุลอะไรครับ
นามสกุลเขาอะ วันเดียว
ดีวันเดียว
ดัดจริต
แล้วนี่
แล้ววัน
น้องเหรอน้องตัวเองเหรอ
น้องที่ไหนล่ะครับลูกผมครับ
ฮะ มีลูกแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ยโอ้โห
มีลูกมันผิดตรงไหนเหรอ
โอ้โหแม่ นางเอกเก่าจริงๆเก่าตุ๊กตาทองปีนี้เลยใช่ไหม
คุณดีครับตอนนี้เรื่องเงินเรื่องทองผมยังไม่มีเลย
ค่ะ อุ๊ยไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ผมยังไม่ได้แนะนำชื่อผมเลย
จริต
ชื่ออะไรล่ะคะ
คุณชื่อดีนามสกุลอะไรนะเมื่อกี้
วันเดียวค่ะ
วันต่อไปนี่คงไม่ใช่ใช่ไหม
แหมวันต่อไปก็ดีสิดีทุกวันแหละ
อุ๊ย อักษรเดียวกันเลย
เหรอชื่ออะไร
ผมก็อักษรดอเหมือนกันผมชื่อว่าแดนครับ
อุ้ยดอแดนกับดอดี
เออ
สองดอเลยไหมล่ะ
สองดอดิ
แต่นี่ดอเด็กอนุน่ะดอผู้เฒ่า
ผู้ใหญ่ นี่น่าเกลียดแกนี่อะไรก็ไม่รู้เอางี้ละกัน
เออ
ผมจะให้คุณน่ะช่วยเลี้ยงลูกผมก่อน
โอ้ได้
จะไปหางานทำที่ในเมืองจะมาส่งค่านมเดือนละ2 ครั้งดีไหม
เดือนละ2 ทีได้ไหม
โอ้ย
2 ครั้งก็สองครั้งก็กลับมา2 ครั้งนั่นแหละ2 ที2 ครั้งเหมือนกันครับ
อ๋อไหนขออุ้มเลยได้ไหมคะ
จ้ะจ้ะ
โอ้ยตายแล้วน่ารักจังจังอะแต่ชาแต่ชาแต่เรียกแม่สิลูกแม่จ๋าแม่จ๋า
แหล่เนาะ
เด็กอะเหรอ
มึงอะเด็กตัวขนาดนี้มันจะพูดได้ไง
แกนี่พูดมาก
มานี่อย่าเลี้ยงดูเอง
พี่ชอนเลี้ยงดูให้ดีนะนี่เด็กน่าสงสาร
ไว้ใจได้ไหมน่ะ
เรายังไม่ได้บอกชื่อเขาเลยสอดรู้สอดเห็นรู้ว่าฉันชื่อชอน
ฉันเรียกแกขนาดนั้นเขาก็ต้องรู้แล้วสิ แล้วคุณจะไปเลยหรือเปล่าคะ
จะไปก็ไหนก็รีบไปเถอะ
ก็คงจะไปนะแต่ก็เป็นห่วงเหมือนกัน
ดีระวังรถ
ถ้าเกิดคุณดี เอางี้แล้วกัน ช่วยเลี้ยงลูกผมไปก่อนเดี๋ยวถ้าโตอีกหน่อยผมจะเอาไปฝากวัดนะคุณดี
โอ้ย
ไม่เป็นไรจ้ะฉันเลี้ยงได้ตลอดเลยแต่อย่าลืมสัญญานะ มา2 เดือนละ2 ที
จ้ะ
สองครั้ง
นั่นแหละ
อย่าเลี้ยงมันเลยละกัน เด็กผู้ชายด้วยก็รู้อยู่ว่าพี่ชอบเลี้ยงเด็ก
แล้วแกจะเลี้ยงได้ไหมเนี่ย
เออนะ อย่าให้ออกซอกมาระวังด้วย
จงช่วย เลี้ยงเด็ก อย่าใจดำ
รู้เรื่องเด็กอะไม่เคยใจดำหรอก เอ็นดูเด็ก
ชอบเด็ก
ใช่
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเลี้ยงให้ค่ะ
จงให้ ความ เมตตา
ฉันว่านะไอเดนต้องได้เสียกับฉันก่อนแน่เลย
สงสาร
มันลุมมาตุ้มตรงนี้แหละ
เด็กน้อย นั่นนา
เดี๋ยวเลี้ยงให้เดี๋ยวดีเลี้ยงให้เดี๋ยวดีรักเด็ก
ช่วยเวทนา ครั้งนี้
เดี๋ยวเลี้ยงให้ค่ะ
สงสาร
ไว้เนื้อไว้ตัวมั้ง
โอรส ต้องลอยเลื่อนตั้งชื่อ ว่าเดือน เพราะดี
ปาไม่ต้องห่วงหรอกอย่าเลี้ยงดูให้
ไปก่อนนะ
นะไปเถอะดี ไปเร็วๆเข้าบ้าน ไปเร็ว สิ
ขัดใจจริงๆเลย